พุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ตั้งนะโมพร้อมกันเด้อถวายทาน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทโธเมนาโถ คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ธัมโมเมนาโถ คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สังโฆเมนาโถ คุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สุทินัง วัตเมธานัง ทานังเม ปาริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ อิมานิมายังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ มาถวาย ให้แด่ท่านภิกษุสงฆ์ ขอท่านพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูประชาจารย์ บุรพาจารย์บุรพชน คนผู้มีพระคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้ามีทุกข์ด้วยประการใดๆ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตามความประสงค์ ของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย เรายินดีในทาน การให้ของ ขอจงให้สำเร็จ อาสวะไขยสิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุ
ธัมมา